สวัสดีกับเพื่อน Socialcam นะคะ แล้วก็เพื่อนเฟซบุ๊กนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปงานแต่งอ่ะไปงานวันเกิดพี่สาวนะคะ นี่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวจะมาให้ดูวิธีการแต่งนะคะว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดี Socialcam นะคะแล้วก็เฟซบุ๊กนะคะ วันนี้พบกันอีกคลิปนึงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้า เดี๋ยวจะไปงานวันเกิดพี่สาวนะคะ อันนี้ก็แต่งอันนี้เขียนคิ้วเรียบร้อยมันใหญ่ไปไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรอะเนาะ อันนี้เราก็ไล่ไล่ไล่ด่างขึ้นมาอีกเนาะ หน้าเราใหญ่อะค่ะ คิ้วเราจะเล็กไม่ได้นะคะ เราก็ต้องใหญ่ตามหน้านะคะ คิ้ว โอเคค่ะ มาไล่ด่างให้ดูนะคะ จะเป็นสี น้ำตาลแดงนะคะให้เข้ากับสีคิ้ว ป้ายไปเลยค่ะ นี่นะคะ เป๊ะเปล่าไม่รู้ คือเหรอ แล้วก็มาต่อด้วยอายไลเนอร์ค่ะ ลิปสติกไลเนอร์ soft ๆเล็กๆ อุ้ย เดี๋ยวขอดูกระจกดีกว่าเนาะลิปสติกไลเนอร์เลยนะคะ สองข้างค่ะ ที่จะกลัวตาไปห่างตา หรือแล้วแต่ถนัดนะคะ โอเคนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อการติดขนตาปลอมเลยนะคะ ติดให้ บนอายไลเนอร์เลยค่ะ โอเคนะนี่ขนตาปลอมเราก็ติดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปัดมาคาร่ากันต่อค่ะ เป็นมาคาร่าอะไรก็ได้นะคะ ที่กันน้ำต่อขนตา ปัดช้อนขึ้นไปเลยนะคะ เพื่อให้ดูขนตาไม่ ไม่หลอกเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาปัดแก้มกัน แค่นี้ก็แปลนะ ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจะทา ทาตาอยู่แล้วอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีปัดแก้ม อันนี้จะเป็นสี ชมพูพีชนะคะ ปัดไปเลยค่ะ ที่พวงแก้ม โอ้ดัง เห็นไหมคะ ค่ะหลังจาก ปัดขนตาซ้ำอีกรอบหนึ่งปัดแก้มแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการทาปากแต่ก่อนทาปากเราควรจะเอาแป้งพับกลบสักหนึ่งรอบ เสร็จแล้วเราก็จะมาทาลิปสติกอ่าเป็นลิปมันอ่าเป็นลิปมันผสม lip tint นะคะสองหัวของ Mistine Magic Secret นะคะเป็นตัวก่อนล่าสุด นะคะเป็น Magic Secret นะคะไม่มีสองหัว อันนี้ทาลิปมันก่อนเลยค่ะ ลิปมันจะเป็นลิปมันลิปปลาที่เป็นสีชมพู นะคะ ทาไปเลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น lip tint นะคะ lip tint ลิปคุณจะหน้าจูจุ๊บ แบบอ้ำเลย โอเคนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็เซ็ตผมนิดนึง ก็ไปได้แล้วค่ะ